สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตงานในอู่ครับ คันนี้ปากเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอให้สีมันแห้งสนิทก่อน ถึงจะได้ประกอบ <coughs> ตอนนี้ก็ระหว่างนี้ก็รื้อรื้อคันนี้เหรอรื้อ ดี ซี เจ็ดสิบ เหรอ คันนี้เป็นรถลูกค้าครับ รถลูกค้างบน้อย ลูกค้าให้ผมหารถให้ แล้วก็ให้ผมบิวให้ รถผมหาในราคาสามแสนต้นๆสามแสนกลางๆ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า บิลค่าอะไรลูกค้า ลูกค้าจ่าย ผมก็รับเฉพาะค่าแรง เอฟ ซี ท่านไหนสนใจให้ผมจัดในแบบนี้ก็ สนใจก็โทรมาคุยอะไรกันได้ครับ ผมหารถให้ได้ หรือถ้าท่านมีรถอยู่แล้วก็ ผมก็รับบิวครับ อันนี้ถอดออกมาแล้วก็คือ จะ ปูเลสใหม่ ครับจะเปลี่ยนแผ่นแผ่นใหม่ จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้ลูกค้าใหม่ๆไปเลย ส่วนตัวนี้ มีตำหนิตรงนั้นนิดนึง มีสึกมีขาด ลูกค้าสั่งปะ ลูกค้าไม่ได้สั่งเปลี่ยน ก็ได้ครับ ปะก็ได้ เปลี่ยนก็ดี จัดให้ได้ครับ ถังน้ำมันเราก็แกะออกครับ ถังน้ำมันรุ่นนี้จะยอดฮิตเลยตรงที่ว่าจะทะลุ ดูความตั้งใจของพนักงานเรานะครับ ตาไม่กระพริบครับ คันนี้เช็คทั้งคันครับ จัดตามงบได้ หรืออยากได้สเปคเต็มก็จัดให้ได้ครับ ทางนี้ก็ทำสีพิงไว้ ส่วนฝั่งนี้อาจารย์ต้นก็กำลังทำคอสปริงครับ ปูคอสแตนเลส แล้วก็ทำคอสปริง ส่วนของที่สั่งก็มาเยอะแล้วนะ ของหลายกล่องเลย อันนี้ใบมีด ใบมีดก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ วันนี้ไปซื้อของมาก็ไปหลายหมื่นอยู่ โซ่ลำเลียงเป็นเอ่อสองศูนย์แปดศูนย์ครับ เป็นโซ่ใหญ่ ตะแกรงก็ใช้เป็นตะแกรงแคปซูลครับ แบบนี้จะคัดข้าวได้ดีกว่า รถตัวเองก็ไปจอดตากแดดไว้ครับ เอารถลูกค้าเข้าร่ม เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีปาก ดี ซี เก้าสาม เข้าใหม่อีกคันหนึ่งครับ ปากลูกค้าจากเอ่อ จากขอนแก่น ดี ซี เจ็ดสิบ เอ ดี ซี เก้าสาม เอามาขยายเป็น หนึ่งร้อยห้า ระหว่างนี้ก็ทำคันนี้รอครับ อันนี้ก็จะถอดเช็คให้หมดครับ พวกเอ่อ นู่นนั่นนี่ภายใน ถ้าถ้าถอดออกมาแล้วไม่มีอะไรก็ประกอบคืนครับ ตัวไหนไม่เสียแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน หรืออยากให้เปลี่ยนถ่ายทั้งหมดงบประมาณมันก็จะสูงหน่อย แต่คันนี้ลูกค้า สั่งเอาแบบใช้ได้ อันไหนยังใช้ได้ก็ใช้ ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะไอ้ตัวเนี้ยถ้าถ้าเป็นรถเดิมจะไม่ค่อยเสียครับ เพราะข้าวมันเข้าได้น้อย ถ้าเป็นรถเดิมนะ เนี่ยรอยมาร์กยังอยู่เลย รถมันตั้งแต่ปีเก้าเอ้ยปีห้าห้าเก้า คอทางขึ้นก็ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะปะให้เลยนะเนี่ยนิดเดียว ก็จะเสริมเหล็กไปให้ครับ เหล็กเหล็กกับสแตนเลสเหล็กหมดก่อน ธรรมดาครับสแตนเลสความยืดหยุ่นมัน จะค่อนข้างคงทนกว่า วงเดือนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนครับ เนี่ยเนี่ยชุดวงเดือนพาข้าวขึ้น คันนี้เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ สี่ไปปลายสี่ต้นๆก็ประมาณสี่สองสี่สาม ประมาณไม่เกินสี่แสนสามครับ เนี่ยสกรูเราก็ถอดหมดครับถอดเช็คลูกปืนถอดทำนู่นนั่นนี่ถอดสารพัด คือเช็คให้ลูกค้าพร้อมรบครับ พร้อมลงนาได้ หรือลูกค้าท่านไหนต้องการให้แบบเอารถเข้ามาเช็คหรือปรับสภาพนั่นนี่ก็ สนใจก็โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับรายละเอียดก็ ตกลงกันที่หน้างาน ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก ศูนย์ หก สาม สี่ครับ โอ้เรารับจบครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลงมือทำรถก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จ คันนี้ลูกค้านัดรับรถไม่เกินวันที่สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ถ่ายลงอีกทีหนึ่งครับ